ไม่สบายใจ แล้วก็กดดัน แล้วก็ยิ่งเครียดเข้าไปอีก ไม่มีอะไรทำหรอ ทิ้งกลิ่น ซึ่งมันต่างจากผู้ชายชนชาติอื่นๆอะอันนี้มันเหมือนเราไม่เข้าใจเขา แล้วก็เขาไม่เข้าใจเรา ก็บอกมาสิจะได้รู้ สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นแบบไม่มีฟิลเตอร์ ในวิดีโอวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่อง 8 สิ่งที่เราไม่ควรทำกับแฟนคนญี่ปุ่น ในเวอร์ชันของวันนี้จะเป็นแฟนคนญี่ปุ่นที่เป็นผู้ชายนะ แล้วสำหรับผู้ชายคนไหนที่กำลังรอเวอร์ชันสำหรับผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยก็ขอรอนิดนึงนะ เร็วๆนี้ แน่นอน แล้วก็เช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มพูดคุยประเด็นของวันนี้เนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ จะโพสต์วิดีโอทุกๆวันพุธและเสาร์ ส่วนในทุกๆวันพฤหัสนะคะ เราก็จะทำวิดีโอเกี่ยวกับการหางาน การย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น การใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น ถ้าใครสนใจเนี่ยก็รอติดตามได้ทุกๆวันพฤหัสนะคะ โอเคค่ะ 8 สิ่งที่ไม่ควรทำกับแฟนญี่ปุ่น อย่างแรกเราต้องมาปรับความเข้าใจกันก่อนว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง แล้วเขาก็ค่อนข้างจะแคร์สังคม แคร์คนรอบข้าง แคร์ภาพลักษณ์ของคนอื่นของตัวเอง ซึ่งจะแตกต่างกับ character ของคนไทยอะที่แบบว่า relax กว่า เปิดเผยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยและอย่างแรกเลยที่ไม่ควรทำก็คือการโทรคุยกันตลอดเวลาหรือว่าโทรจิกอะไรอย่างเงี้ย คนญี่ปุ่นเนี่ยเราก็รู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาอะทำงานหนัก ชั่วโมงการทำงานของเขาเนี่ยมันยาวมากๆแบบที่สุดในโลกอะดังนั้นการที่เราโทรไปหาเขาบ่อยๆ หรือพยายามโทรจิกเขาบ่อยๆเนี่ย มัน 90% เลยเขาอยู่ในระหว่างการทำงาน แล้วเวลาทำงานแล้วแบบมีอะไรโทรศัพท์เข้ามา มันก็จะรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่ดีใช่ไหม แล้วก็กดดัน แล้วก็ยิ่งเครียดเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ชอบกัน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับสังคมญี่ปุ่น นอกจากเรื่องการโทรแล้วเนี่ย มันก็ยังรวมไปถึงการส่งข้อความ การส่งข้อความไปถี่ๆก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยคือเราไปถามเพื่อนมา เพื่อนบอกว่าถ้าเกิดมีผู้หญิงมาส่งข้อความหาเขาถี่ๆหรือโทรจิกอย่างเงี้ย เขาจะมีความรู้สึกว่าแบบว่างเหรอ ไม่มีอะไรทำเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นการที่เราแบบไปติดเขามากเกินไป หรือการที่ต้องแบบได้ยินเสียงเขาต้องเห็นหน้าเขาตลอดเกือบ 24 ชั่วโมงเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าเราไม่มีชีวิตเป็นของเราเอง แล้วพูดถึงเรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ย หนุ่มๆญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบให้เราไปยุ่งหรือไปถามไปก้าวก่ายในเรื่องความเป็นส่วนตัวของเขา อันนี้ส่วนตัวนะ คือเรารู้สึกว่าคบกับผู้ชายญี่ปุ่นอะเราต้องใช้เวลานานมากๆกว่าจะรู้จักตัวตนของเขาจริงๆ เอาเป็นว่าเรื่องง่ายๆอย่างเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องใช้เวลาค่อนข้างนานอะในการสังเกตแล้วก็หาคำตอบ เพราะมันเหมือนเป็นนิสัยของคนญี่ปุ่น โดยเฉพาะผู้ชายญี่ปุ่นว่าเขาจะไม่พูดแล้วก็ไม่บอกว่าเขาต้องการอะไร ซึ่งมันต่างจากผู้ชายชนชาติอื่นๆอะอย่างคนไทยหรือว่าฝรั่งอะไรเงี้ย เราจะมีความตรงมากกว่า เปิดเผยมากกว่า แบบพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมากกว่า แล้วนอกจากจะไม่ไปยุ่งไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาแล้วเนี่ย เราต้องแบบห้ามขี้ระแวง อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันซับซ้อนนิดนึงนะ คือเราว่าเราเป็นคนค่อนข้างชิลนะ แต่มันก็มีนิดนึงอะเข้าใจไหมที่แบบ ก็บอกมาสิจะได้รู้ แต่ก็นั่นแหละเขาก็จะไม่ชอบผู้หญิงที่ขี้ระแวง เพราะว่าผู้หญิงขี้ระแวงจะชอบเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัว เข้าไปรบกวนสิ่งของส่วนตัวเช็คมือถืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็วนกลับมาที่เรื่องของคนญี่ปุ่นที่รักแล้วก็หวงแหนในความเป็นส่วนตัวมากๆ ครึ่งทางแล้วทุกคนรู้สึกไงกันบ้าง เดทผู้ชายญี่ปุ่นไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากนะ ต่อไปเป็นเรื่องของการไปเจอเพื่อนไปเจอครอบครัวของฝ่ายชาย คือการที่เรามีแฟนเป็นคนญี่ปุ่น แล้วเขาพาไปเจอเพื่อนหรือว่าไปเจอครอบครัวของเขาเนี่ย อันเนี้ยจะถือว่าเขาแบบเขาซีเรียสกับเรามากๆนะ เขาจะพาไปเจอพ่อแม่เนี่ยก็ตอนที่เขาแน่ใจแล้วว่าจะแต่ง ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเพิ่งคบกับคนญี่ปุ่น หรือว่ายังไม่มี plan ว่าจะแต่งงานหรือใช้ชีวิตด้วยกัน แล้วคุณยังไม่ได้ไปเจอครอบครัวเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องไปรบเร้าให้เขาพาไปเจอพ่อแม่ 1 มันกดดัน 2 ครอบครัวมันคือเรื่องส่วนตัว แล้วก็ 3 เขายังไม่ได้ตัดสินใจเลย เราจะไปตัดสินใจแทนเขาไม่ได้ แล้วคนญี่ปุ่นเองอ่ะ โดยเฉพาะคนเมืองใหญ่เนี่ย ส่วนมากเขามาจากต่างจังหวัด ส่วนมากคนที่เรารู้จักอ่ะ เขากลับไปเจอพ่อแม่ปีละครั้ง หรือบางปีก็ไม่กลับไปเลยก็มี แล้วเราเป็นใคร ทำไมเราต้องรบเร้าไปเจอพ่อแม่เขาด้วย แล้วก็เรื่องของการพยายามไปอยู่ทุกที่ของกันและกัน ทิ้งกลิ่น คือด้วยธรรมชาติของคนไทยอย่างเราๆอะเนาะ คือเราไปเที่ยวไหนไปทำอะไร หรือรูปแฟนอะไรเงี้ย เราโพสต์ทุกอย่างอยู่แล้ว หรือน่ารักหน่อยก็เอารูปตัวเองกับแฟน หรือเอารูปแฟนขึ้นสกรีนมือถืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องมือถือถ้าเราอยากทำอะ เราคิดว่าแฟนญี่ปุ่นของเราก็คงเข้าใจแหละ แต่ว่าอย่าไปบังคับเขาให้เอารูปของเราไปอยู่ในหน้าจอมือถือเขา เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจในการเปิดเผยเรื่องส่วนตัวให้กับสาธารณะ อันนี้รวมไปถึงการโพสต์รูปหรือว่าการแชร์อะไรที่เป็นหน้าเขาลงไปในโซเชียลมีเดียด้วยนะ เราควรจะขออนุญาตหรือว่าควรจะถามก่อนว่าโอเคไหม เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของที่นี่ที่เขาจะมี Facebook เพื่อนร่วมงาน Facebook หัวหน้า Facebook เจ้าของบริษัทที่เขาทำงานอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตามวัฒนธรรมการทำงานของเขาเนี่ย เขาจะไม่เปิดเผยไม่พูดคุยเรื่องส่วนตัวเลย เรื่องความสัมพันธ์เรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยให้กับเพื่อนๆร่วมงานหรือคนที่ทำงาน ดังนั้นการที่เห็นอะไรที่มันส่วนตัวมากเกินไปของกันและกันอ่ะ มันเป็นการแบบ ไม่สะดวกใจอ่ะให้กันและกัน เรื่องโพสต์รูปเนี่ยมันไม่ใช่แค่แฟนกับแฟนเท่านั้นนะ ถ้าใครมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเราอยากลงรูปกับเขาเนี่ย ตามมารยาทแล้วเราขอเขาสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าบางทีบางคนเขาไม่อยากจะเปิดเผยไทม์ไลน์ว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไร อันนี้ข้อที่ 7 แล้วเนาะ ก็คืออย่าเป็นคนขี้น้อยใจ อันนี้ที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็เพราะว่า 30% น่ะเพื่อตัวเขา แต่ 70% ที่เหลือคือเพื่อสภาพจิตใจของเราเอง คืออย่างที่บอกว่าคนไทยเนี่ยจะ relax กว่า แล้วก็ chill กว่า มีเวลาเยอะกว่า ดังนั้นเนี่ยพอมาคบกับคนญี่ปุ่นอะเราจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้เราเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นคนคิดมาก เป็นคนขี้น้อยใจ เป็นคนขี้ระแวง เป็นคนอะไรอย่างเงี้ย คือมาเจอไลฟ์สไตล์แบบคนญี่ปุ่นปุ๊บก็จะแบบยากมาก ข้อที่ 8 เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ระหว่างการมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะ ก็คือห้ามพูดในเรื่องที่ไม่ดี หรือว่าเรื่องที่มันแสดงทัศนคติที่เป็นลบต่อตัวเราต่อตัวเขาต่อคนอื่น คือเราเริ่มเข้าใจแล้วแหละว่า sense of humor ของคนญี่ปุ่นอะ เขาจะไม่เหมือนกับคนอื่นๆ ถ้าเราพูดอะไรที่มันเป็นเชิงลบแบบลบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้สึกว่า ไอ้นี่มันทำไมขี้บ่นขี้ด่า เพราะว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนที่ค่อนข้าง positive อันนี้มันเหมือนเราไม่เข้าใจเขาแล้วก็เขาไม่เข้าใจเราหรือแม้กระทั่งการพูดตลกเสียดสีอะไรอย่างเงี้ย อย่างถ้าเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ดูเดี่ยวของโน้ตอุดมแล้วตลกดีว่ะ เราจะเอา sense of humor พวกนั้นมาใช้กับคนญี่ปุ่นไม่ได้ เราจะถูกมองว่าเราเป็นคน negative ไปเลย จบไปแล้วกับ 8 ข้อนะคะ ที่ไม่ควรทำกับแฟนคนญี่ปุ่น เป็นยังไงบ้างยากหรือง่าย <laughs> สำหรับเราอะเราว่ายากนะ เพราะมันไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับใครที่มีแฟนเป็นคนญี่ปุ่น หรือว่าอยากลองคบหนุ่มๆญี่ปุ่นเนี่ย ก็ลองเอาประเด็นนี้เนี่ยไปลองใช้ดู เพราะคิดว่ามันจะช่วยแบบเหมือนสานสัมพันธ์ให้ก้าวไปในขั้นต่อๆไปได้ง่ายขึ้น ถ้าใครที่ชอบการแชร์เรื่องราวแชร์ประสบการณ์ของญี่ปุ่นแบบไม่มีฟิลเตอร์แบบนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe channel ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย